วิกฤตต้มยำกุ้ง หุ้นไทยร่วงเกือบ 90% วันที่ 2 กรกฎาคม 2540 หลังจากวันหยุดครึ่งปีของธนาคารเพียงแค่วันเดียว เกิดฝันร้ายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เมื่อรัฐบาลประกาศลอยตัวค่าเงินบาท จากเดิมที่ตรึงไว้ 25 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ จนทำให้ค่าเงินบาทอ่อนตัวสูงสุดถึงเกือบ 52 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ นึกภาพง่ายๆ คนที่เคยกู้เงินดอลลาร์มา 1 ล้านเหรียญ จากที่เคยมีหนี้เป็นเงินไทยเพียง 25 ล้านบาท ตื่นมาอีกทีหนี้งอกเพิ่มขึ้นมากลายเป็น 52 ล้านบาท และตอนนั้นประเทศไทยไม่ได้กู้เงินมาเพียงแค่ 1 หรือ 2 ล้านเหรียญ แต่ทั้งประเทศมีการกู้เงินเป็นสกุลต่างประเทศประมาณ 70,000 ล้านเหรียญ ธุรกิจน้อยใหญ่จึงล้มหายตายจากไป หลายคนถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัว บางคนถึงกับปลิดชีวิตตัวเอง เพราะไม่มีเงินใช้หนี้ ทั่วโลกขนานนามเหตุการณ์นี้ว่า วิกฤตต้มยำกุ้ง จุดเริ่มต้นของวิกฤตครั้งนี้มาจากความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของไทยอย่างรวดเร็ว ในช่วง 10 ปีก่อนหน้านั้น จากการย้ายฐานผลิตของบริษัทใหญ่ๆมาในประเทศไทย และการส่งออกสินค้าที่สร้างรายได้เข้าประเทศมหาศาล เมื่อเศรษฐกิจเติบโต ประเทศร่ำรวยขึ้น รัฐบาลจึงมีแนวคิดที่อยากให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการเงินของภูมิภาค กับฉายาเสือตัวที่ 5 แห่งเอเชีย ในปีพ.ศ. 2533 แนวคิดเสรีทางการเงิน หรือ BIBF จึงเกิดขึ้น มีการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อให้การเคลื่อนย้ายเงินตราเป็นไปได้อย่างเสรี เมื่อเศรษฐกิจไทยดี ใครๆก็อยากได้เงินบาท เงินบาทจึงแพง หรือแข็งค่าขึ้น ซึ่งถ้าหากแข็งไปมากๆ สินค้าไทยก็จะแพง ส่งออกยาก รัฐบาลจึงแก้ปัญหานี้ด้วยนโยบายตรึงอัตราแลกเปลี่ยนไปไว้ที่ 25 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ นั่นแปลว่าถ้าเงินบาทแข็งค่าขึ้น ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องเอาเงินบาทที่มีไปซื้อเงินดอลลาร์มาเก็บไว้ เพื่อทำให้เงินบาทในตลาดเยอะขึ้น เมื่อของในตลาดเยอะขึ้น ราคาก็จะถูกลง หรือเงินบาทก็จะอ่อนค่าลงนั่นเอง ตรงกันข้ามกับเมื่อเงินบาทอ่อนค่า แบงก์ชาติก็ต้องเอาเงินดอลลาร์ในคลังไปซื้อเงินบาทกลับมา เพื่อให้มีปริมาณเงินน้อยลงและแข็งค่าขึ้น นโยบายต่อมาก็คือการอนุมัติให้ธนาคารพาณิชย์สามารถกู้เงินจากต่างประเทศมาปล่อยกู้ในประเทศต่อ เพราะดอกเบี้ยในประเทศไทยขณะนั้นสูงราว 14-17% ต่อปี ในขณะที่ดอกเบี้ยเงินกู้ต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 5% ต่อปีเท่านั้น การกู้เงินจากต่างประเทศมาปล่อยกู้ต่อจึงได้กำไรไปเหนาะๆราว 10% เมื่อกู้เงินมาเยอะก็อยากปล่อยกู้เร็วๆเพื่อทำกำไร ธนาคารและสถาบันการเงินจึงเริ่มให้กู้แบบหละหลวม แทนที่จะปล่อยกู้ให้กับภาคธุรกิจจริงๆ ก็เริ่มให้เงินกับภาคเก็งกำไร นั่นคือตลาดอสังหาริมทรัพย์และตลาดหุ้นที่ถูกปั่นราคากันเป็นว่าเล่น ทำให้เกิดภาวะสินค้าราคาแพงกว่าความเป็นจริง หรือที่เรียกว่าฟองสบู่นั่นเอง ในภาคอสังหาริมทรัพย์จะสร้างให้เสร็จแล้วขายก็ไม่ทันใจ จึงเริ่มมีการขายใบจอง บางก็กู้เงินมาเพื่อซื้อใบจอง เอาใบจองไปขายต่อทำกำไร เพราะขายง่าย จึงเกิดการขายต่อกันเป็นทอดๆไปอีก ฝั่งคนในตลาดหุ้น เมื่อเห็นหุ้นขึ้นไม่หยุด ก็เกิดความโลภ จากเดิมที่ซื้อหุ้นด้วยเงินสด กลายเป็นเล่นด้วยเงินกู้ เพราะซื้อไปมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ในสมัยนั้นเรียกได้ว่าคำว่าหุ้นตกคืออะไรไม่มีใครรู้จัก ประเทศไทยยุคนั้นคนรวยเยอะขึ้น แต่เป็นการรวยไม่จริง เพราะรวยจากการกู้ยืมมาแทบทั้งสิ้น ขณะเดียวกัน ประเทศก็ขาดดุลการค้าต่อเนื่องมาตลอด ยอดนำเข้าสูงกว่ายอดส่งออก ขาดทุนสะสมหลายปีติดต่อกัน แถมหนี้ที่กู้ยืมสถาบันการเงินต่างประเทศ ก็เป็นหนี้ระยะสั้น ที่ใกล้จะครบกำหนดชำระเป็นเงินสกุลดอลลาร์ จนกระทั่งในปี 2539 เงินที่กู้มาเรื่อยๆ ชักจะหมุนไม่ทัน ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศชะลอตัว โครงการใหม่ที่ขึ้นมาเริ่มจะขายไม่ออก เพราะเงินในระบบเริ่มหมด ความเชื่อมั่นในประเทศไทยน้อยลง เพราะเจ้าหนี้ต่างก็ไม่มั่นใจว่าไทยจะมีเงินคืนหรือไม่ นักลงทุนต่างชาติก็พากันถอนทุนออกจากไทย ขายเงินบาททิ้ง เนื่องจากมองเห็นถึงปัญหา และเห็นว่ามีโอกาสที่เงินบาทจะด้อยค่าลงไปมากกว่าเดิม ขณะที่กองทุนเก็งกำไรเมื่อเห็นแผลนี้ก็พร้อมใจกันเทขายเงินบาทออกมา เมื่อมีการเทขายเงินบาท ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงออกมาอุ้มปัญหานี้ด้วยการเอาเงินดอลลาร์ในคลัง ออกมาทุ่มซื้อเงินบาทที่ราคา 25 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ต่อไป ส่งผลให้เงินสำรองที่มีอยู่ 40,000 ล้านดอลลาร์ ลดลงเหลือเพียง 2,500 ล้านดอลลาร์อย่างรวดเร็ว จนสุดท้ายสู้ไม่ไหว ต้องยอมปล่อยให้ค่าเงินบาทลอยตัว ในวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2540 ทำให้คนไทยที่เป็นหนี้ต่างประเทศ มีหนี้เพิ่มขึ้นเกือบจะ 2 เท่าในทันที เมื่อเงินหายออกไปจากระบบไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นตก หรือโครงการอสังหาริมทรัพย์สร้างไม่เสร็จเท่านั้น แต่เกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปยังธุรกิจต่างๆ มากมาย เกิดการลดคน เลิกจ้าง จนถึงขั้นเลิกกิจการ และนั่นทำให้ประเทศไทยที่หันไปทางไหนก็ไม่มีใครให้เครดิต ต้องกู้เงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF เป็นมูลค่ากว่า 510,000 ล้านบาท เพื่อมาเป็นทุนสำรองในคลัง รวมถึงการกู้เงินกองทุนเพื่อการฟื้นฟู และพัฒนาสถาบันการเงิน หรือ FIDF มูลค่ากว่า 1.14 ล้านล้านบาท เพื่อช่วยพยุงสถาบันการเงินไม่ให้ล้ม ผลจากวิกฤตครั้งนั้นทำให้เศรษฐกิจไทยพังไม่เป็นท่า หนี้เสียพุ่งเกิน 50% สถาบันการเงินล้มหายไป 56 แห่ง ส่วนตลาดหุ้นร่วงลงจากจุดสูงสุดที่ 1,789 จุดเมื่อต้นปี 2537 ลงมาต่ำสุดที่ 204.59 จุดในวันที่ 4 กันยายน 2541 หรือดัชนีลดลงไปถึง 88% ภายในเวลาไม่ถึง 4 ปี และกว่าที่ดัชนีจะกลับมาแตะ 1,700 จุดได้อีกครั้ง ก็กินเวลายาวนานถึง 24 ปีเลยทีเดียว
วิกฤตก่อการร้าย911วินาศกรรมช็อกโลก วันที่ 11 กันยายน คศ 2001 หรือ พศ 2544 นะคะ เป็นวันที่ทั้งโลกนั้นต้องตื่นตะลึงค่ะ กับการก่อการร้ายแบบพลีชีพของกลุ่มก่อการร้ายหัวรุนแรงที่ชื่อว่าอัลกออิดะที่เขาได้จี้เครื่องบิน 4 ลำนะคะ ถือเป็นการก่อการร้ายที่สร้างความเสียหายมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกเลยทีเดียว โดยเครื่องบิน 2 ลำนะคะ ถูกจี้บังคับให้พุ่งชนตึกแฝด World Trade Center ในมหานครนิวยอร์ก อีก1ลำมุ่งหน้าเข้าใส่อาคารเพนตากอนนะคะ แล้วก็อีก1ลำมุ่งหน้าไปโจมตีอาคารรัฐสภาสหรัฐในกรุงวอชิงตันดีซี แต่โชคดีที่ไปไม่ถึงค่ะ เพราะว่าผู้โดยสารนั้นร่วมกันขัดขวางทำให้เครื่องบินนั้นตกลงในทุ่งแห่งหนึ่งไม่มีผู้รอดชีวิตจากเครื่องบินทั้ง 4 ลำนะคะ แล้วก็การพุ่งชนตึก World Trade Center นั้นก็ทำให้เกิดการระเบิดและไฟลุกท่วม จนทั้ง2อาคารพังถล่มลงมาภายใน 2 ชั่วโมง ทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ 3,000 คนค่ะ ทั้งโจรที่จี้เครื่องบิน คนที่อยู่บนเครื่องบิน แล้วก็คนที่อยู่ในตึก World Trade Center ด้วยในตอนนั้นนะคะรัฐบาลสหรัฐนั้นได้มีคำสั่งให้เครื่องบินทุกลำในอเมริกาห้ามขึ้นบินค่ะ ขณะที่เครื่องบินที่กำลังบินอยู่นะคะ ถูกบังคับให้ลงจอดในทันที นอกจากนั้นเครื่องบินระหว่างประเทศทั้งหมดถูกห้ามลงจอดในอเมริกาเป็นเวลา 3 วันนายอุสมะบินลาเดนนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะนั้นปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในตอนแรกแต่ว่าสุดท้ายก็ออกมาอ้างความรับผิดชอบค่ะ โดยเขาระบุว่าเหตุผลที่จูงใจให้ก่อเหตุนั้นมาจากการที่สหรัฐให้การสนับสนุนอิสราเอลซึ่งเป็นศัตรูของชาติอาหรับ มีการประเมินกันนะคะว่ากลุ่มอัลกออิดะนั้นใช้เงินในการก่อการร้ายครั้งนี้เพียงแค่ประมาณ 16.5 ล้านบาท แต่กลับสร้างความเสียหายให้กับสหรัฐอเมริกากว่า 109 ล้านล้านบาท มากมายขนาดไหนนะคะ ก็มากประมาณ 7 เท่าของ GDP ประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะหลังเหตุการณ์ก่อการร้ายในครั้งนี้นะคะ หลายประเทศทั่วโลกก็ได้เพิ่มกฎหมายต่อต้านการก่อการร้าย แล้วก็ขยายอำนาจการบังคับใช้กฎหมายให้มากขึ้นค่ะ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาดำเนินการตอบโต้การก่อเหตุวินาศกรรม โดยประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำสหรัฐในขณะนั้น ได้ออกแถลงการประณามการก่อการร้ายในครั้งนี้ รวมทั้งประกาศทำสงครามกับบรรดาผู้ก่อการร้ายนะคะเกิดเป็นวาทะแห่งประวัติศาสตร์ค่ะว่าทุกประเทศในภูมิภาคของโลกจะต้องตัดสินใจเลือกว่าจะอยู่ฝ่ายสหรัฐหรือกลุ่มผู้ก่อการร้าย สหรัฐอเมริกานะคะทุ่มเทกำลังเจ้าหน้าที่ FBI แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเกือบ 5,000 คนค่ะ ออกแกะรอยผู้ต้องสงสัยทั่วประเทศ จนกระทั่งจับกุมผู้ต้องสงสัยชาวอาหรับได้ 19 คนนะคะ ก่อนที่จะส่งกองกำลังเข้าโจมตีอัฟกานิสถานซึ่งถือเป็นแหล่งพำนักของนายอุสมะบินลาเดนนะคะ แล้วก็มีการโค่นล้มรัฐบาลตอลิบัน ซึ่งมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับบินลาเดน และให้ที่พักพิงแก่สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะ ความพยายามของสหรัฐอเมริกานั้นบรรลุผลในเดือนพฤษภาคมปี 2554 หรือ 10 ปีหลังเกิดเหตุการณ์ nine one one นะคะเมื่อชุดปฏิบัติการของกองทัพอเมริกาค้นพบแหล่งกบดานของบินลาเดนแล้วก็ปลิดชีพเขาในขณะที่พยายามหลบหนีเหตุการณ์ nine one one ทำให้ตลาดหุ้นอเมริกานั้นต้องปิดทำการนะคะตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 16 กันยายน ปี 2001 โดยเมื่อตลาดกลับมาเปิดอีกครั้งดัชนีดาวโจนส์นั้นติดลบไปกว่า 685 จุดหรือ 7.1% ใน 1 วันและภายใน 1 สัปดาห์นะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดาวโจนส์นั้นยังร่วงลงติดลบไปกว่า 1,369 จุดหรือ 14.3% มูลค่าหุ้นของตลาดอเมริกาหายไปกว่า 46.2 ล้านล้านบาทนับเป็นมูลค่าที่ลดลงในรอบ 1 สัปดาห์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ภายใน 3 เดือนหลังเหตุการณ์นี้นะคะมีคนงานกว่า 430,000 ตำแหน่งในนิวยอร์กค่ะที่ต้องตกงานในขณะที่มูลค่า GDP ของเมืองนี้นะคะลดลงกว่า 900,000 ล้านบาทในช่วงปลายปี 2001 ถึง 2002 แต่ไม่ว่าความสูญเสียด้านตัวเงินจะมากขนาดไหนนะคะก็คงเทียบไม่ได้กับการสูญเสียชีวิตของคนจำนวนเกือบ 3,000 คนยังไม่รวมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 6,000 คน ส่วนดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะยังไม่ทันฟื้นจากวิกฤตต้มยำกุ้งค่ะก็โดนยำต่อทันทีโดยหุ้นนั้นร่วงลงจาก 333.12 จุดมาทำจุดต่ำสุดในวันที่ 8 พฤษภาคม 2544 ที่ระดับ 265.13 จุดหรือลดลงไปประมาณ 20% ค่ะก่อนที่จะเริ่มมีแรงซื้อกลับหลังจากที่คลายความกังวลนะคะจนดัชนีนั้นกลับมาอยู่ที่ 333 จุดได้อีกครั้งในวันที่ 24 มกราคม 2545 หรือใช้เวลาประมาณ 4 เดือนเศษ